รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี
สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
สวัสดีครับ
สี่ทุ่มสามสิบห้านาทีนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หลังจากนี้เราโอ้โหเห็นไหมลงท้ายด้วยห้าเหมือนกัน
ครับ
เราบอกว่าสี่ทุ่มยี่สิบห้าเราบวกลบคูณหารไว้ก่อนกินข้าวกินปลากันก่อนเข้ารายการ
เออ
ครับผม
ฮะท่านผู้ชมฮะแม่ ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวชื่อดังเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวกันไปนี่เป็นเรื่องเป็นราวกันหมดเลยหนึ่ง
ก็พอเรา <laughs> พอเราเล่าอ่ะ
ลูกสาวสวนทุเรียน
ครับ
เออ
วันนี้กลับตาลปัตรตอนห้าโมงเย็น
เรียบร้อย
เครียด
ฮะ
คนเยอะเกิน
นางเครียด
อืม
นางเครียดเลยบอกอยู่ดีพ่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอกกันประมาณสักสิบยี่สิบคน
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่พ่อเนี่ยเจ้าของเสียนสวนทุเรียนเนี่ยมาประกาศตามหาผัวหรือลูกเขยให้ลูก
ค่ะ เจ้า ไม่ใช่แค่ของเจ้าของสวนนะ
อ่า
เจ้าของลงทุเรียน
เจ้าของอะไรนะ
หลงทุเรียน
ลงทุเรียน
คือใหญ่ๆเลย
คือ รับทุเรียนจากทั่วประเทศอ่ะ
ศูนย์รวมทุเรียนทั่วประเทศ
อ๋อ
แล้วเวลาแบบว่าหยิบปัวหรือว่าตลาดไทยก็จะไปซื้อที่นี่
เขาก็จะมารับอีกทีหนึ่งอ่ะ
คือรวยมากแหละ
รวยมาก
รวย
คือผู้ชายจากทั่ว เอ อี ซี
ครับ
หรืออะไรสมัครทะลักทะลุปาเข้าไปแสนคน
จริงเหรอเธอ
นี่ทะลุ นี่ทะลุไปแบบว่าเอเชียแล้วเหรอ
ไม่ ช่วงประมาณหมื่นช่วงประมาณตอนเช้ายังเป็นหลักหมื่นห้าหกหมื่นคุณเชื่อไหมฮะตอนสี่ห้าโมงเย็น
อ่า ครับ
มันทะลุไปแสนคน
โอ้แม่เจ้า
โอ้ตายละ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ แล้วก็แถมถึงขั้นมีคนบางคนนะฮะยอมเหมาเครื่องบินน่ะมาสมัคร
โอ้โหเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้โห
Website ของประเทศจีน
ฮะ
ค่ะ
ก็เอาข่าวเนี้ยไปเผยแพร่
ก็ไม่น่าล่ะที่เขาบอกว่าเพื่อนเขาอยู่ประเทศจีนยังเอามา
ครับ
ถูก
ข่าวมาให้ดูเลย
Website ประเทศจีนเอาไปเผยแพร่ปุ๊บปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงมีคนอ่านสิบล้านคนฮะ
โอ้
โอ้โห
ย
แม่กูอยากจะขายของแล้วมีคนอ่านสิบล้านคนจังเลย
<laughs>
ทำทำอะไรขายดีวะ
คุณแม่แต่งหญิงสิคะ
<laughs> แต่งหญิงและ LIVE ไปด้วย
ใช่แต่งหญิงอะไร
เนาะถ้าสมมติ
แล้วก็ประกาศว่าเออหาเมีย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนแบบแชร์เยอะ
อีบ้า หนึ่งชั่วโมงมีคนอ่านสิบล้านคนคุณคิดดูเองหรือกัน
ครับ
ค่ะ
ชั่วโมงเดียว
อ่า
ล่าสุดป๋าแกเครียดห้าโมงเย็นออกมาขอยุติการรับสมัครลูกเขยอย่างเป็นทางการ
ครับผม
สาเหตุนั้นเพราะอะไรเมื่อวานคิดว่าจะได้คุยกับนางครั้งสุดท้าย
ค่ะ
วันนี้นางบอกว่าหนูขอคุยกับพี่นะคะเพราะหนูเครียดมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอต้อนรับนางอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ น้องการนะคะ
ไปคุยกับน้องการนะฮะ ลูกสาวป๋านนท์นะฮะ มาแล้ว สวัสดีน้องการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเพิ่งคุยกัน วันนี้มาคนคนมาสมัครสรุปแล้วเป็นแสน
ใช่
เป็นแสนคนจริงเหรอ
เลยเหรอ
แสนคนไหมก็โทรมาทุกวันถึงตีสี่ตีห้าทุกวันเลย
และการคุย
ทุกวันค่ะคุณพ่อแต่
แล้วคุยกับเขาไหมแสแสนกว่าคนที่แบบว่าพอเข้าตาเนี่ยคุยกี่คนคะ
<laughs> เข้าตาเหรอเข้าตาจริงๆก็มีคุยบ้างประมาณเนี้ยค่ะใช่คุยใช่ใช่คุยเขาเราก็เลือกคุยแต่ส่วนใหญ่อยากจะโทรเข้าหาคุณพ่อ
เหรอ อืม
คุณโทรแบบกระหน่ำติ๊ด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 เหมือนกับรายการรับบริจาค <chuckles> รับบริจาคเงินอารมณ์อารมณ์นั้นอ่ะพี่พี่มดดำขาใช่
โหดังไม่ว่างเว้น
หนู
อ๋อ
ใช่ใช่ประมาณเนี้ย
หนู แต่วันนี้ครอบครัวหนูโดนด่าชิบหายเลยล่ะ หาว่าลวงโลกบ้างหาว่าสร้างเรื่องบ้างหาว่าโปรโมทที่ขายทุเรียนบ้างอ้าว
<chuckles> ก็อย่างว่า
อืม
ว่ายังไง
ใช่ไหมมันก็เป็นปกติถ้าแบบมันเป็นปกติแหละที่ที่ที่เราจะหยุด stop อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าผลเสียจาก จากในครอบครัวเราตกลงคุยกันแล้วอะว่าแบบเราช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หน้างานชุกๆมากเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วแบบว่ามันเหมือนคุณพ่อใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวคุณแม่ใช้เบอร์คือทั้งบ้านทั้งครอบครัวใช้โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวหมดเลยหมายถึงแต่ละคนใช้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะ มันโทรมาตึ๊ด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 ตลอดการขายของหรือตลอดการทำธุรกิจมันมันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันคุยกันเออมันผลกระทบเยอะนะบาง
ไม่ได้อืม
อืม
อย่างพี่ชายเนี่ยก็มีแบบขอมีเซ็กด้วยไหมขอแบบขอแบบขอขอแบบเป็นเป็นเป็นกิ๊กได้ไหมขอดูอะไรหน่อยได้
โอ้โฮ
ไปขอเป็นกิ๊กพี่
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลาม
ชาย
ลามไปถึงพี่ชายแล้วเหรอตอนเนี้ย
ใช่ พี่ชายน้องสาวคือคุณแม่โดนมันกันหมดเลยค่ะก็เลยตกลงคุยกันหนูก็แบบบอกกันว่าเออเราหยุดเถอะอะไรเงี้ยหยุดกระแสถึงแม้แบบคือแต่หนูรู้ว่าว่าโซเชียลโซเชียลสมมติถ้าเราหยุดเมื่อวานเพิ่งนั่นไปแล้ววันนี้หยุดเลยมันจะยังไงก็เอ่อ
โอ้โฮ
feedback มันแย่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ด้วยแบบการที่แบบเราคิดแล้วคิดอีกอ่ะมันผลกระทบถึงครอบครัวยังไงเราก็ต้องเอาครอบครัวไว้ก่อนประมาณเนี้ย
อืม ถูกต้อง ฮะ
ใช่ใช่ในความคิดของหนูนะหนูก็เลยคิดอย่างนี้
ครับ ณวันนี้
เราก็คือ
ณวันนี้
อืม
ชาวเน็ตชาวเน็ตเขาบอกโอ้โหเขาออกมาด่าใหญ่เลยนะหลังหกโมงเย็นได้อ่านบ้างไหมฮะ
อืม <laughs> ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์เลยใช่ใช่
ฮะ
ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์เลยเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวเราคิดอะไรเราก็นั่นแล้วก็บอกโทรคุยกับพี่
คอมเมนต์มหาศาลเขา
partner บอกว่าโอ้ยอย่าไปสนใจเลยเราเดี๋ยวอะไรมันก็ผ่านไปเรารู้ว่าตัวเราเป็นยังไงก็พอประมาณเนี้ยอืม
อาอืม
อืม ณวันนี้จริงไหมฮะหนึ่งชั่วโมงมีคนจีนอ่านไปแล้วสิบล้านคน
น่าจะจริงเพราะว่าเพื่อนที่อยู่เซี่ยงไฮ้เซียเหมินกวางโจวคุนหมิงอ่ะคือทักมาทุกคนเลยว่าเฮ้ยข่าวออกมาได้ไงคือการมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนทางภาคจีเอ่อประเทศจีนเยอะ
ค่ะ
อืมอืม
เยอะอยู่เหมือนกันก็
ค่ะ
ครับ
ทักมาทุกคนเลยว่าเอ้ยมันมันมีข่าววันนี้แซวแซวแซวมาอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่เขาบอกว่าโอเคนะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อืม
แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
มีคนจะเหมาเครื่องบินมาเจอหนูจริงๆไหมหนู
จริงไหมอะ
จากประเทศอะไรอะครับ
ก็ เอ่อประเทศจีนค่ะคือคุณพ่อให้
ประเทศจีน
ประเทศจีน <chuckles>
จะเหมาเครื่องบินมาเจอหนูเลยเหรอลูก
เหมือนเขาทำธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับผลไม้ประมาณเนี้ยเขาก็อยากเข้ามาคุยเขาอยากเข้ามาอะไรประมาณนี้มากกว่า
อ๋
โอ้โอ้หนูเอาสิ
อ๋
ใช่ใช่
อ
ถ้าหล่อเธอก็เอา
อ
ใช่ใช่
อุ๊ย
ทั้งผัวเลย
นี่ถ้าหน้าตาดีก็น่าติดต่อนะ
ใช่หรือว่า
อาจารย์ดีก็ไปต่อ
เออ
นะฮะเพราะว่าเข้าทางเลยเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ใช่หนู
คือเอางี้ถ้าไม่สนใจเอาเบอร์มาให้พี่ก็ได้
อ๋ออีแก่
โอ้
<chuckles> ได้
ครับผม
ได้ได้อืมแล้วก็มีมีบางกระแสบอกว่า แบบพอพอจะต้องเสียเงินสิบล้านเนี่ยก็รู้สึกเสียดายใช่ไหมหนูก็เลยแบบเอออันนี้เราก็พูดตรงๆนะถ้าสมมติใครได้ใจหนูไปหนูหาเงินให้พี่ได้มากกว่าสิบล้านอีกอะไรอย่างเงี้
โอ้
โอ้
ยอย่า
ยดูดู
แบบอย่าคิดอย่างนั้นเลยจริงๆเราไม่
โห
มโน
ได้พูดไปแต่ว่า
หล่อนเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
ฮะ
เออ
หล่อนน่ะหล่อนเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้แล้ว
คุณแม่
หนูกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติไอ้สิบล้านที่พ่อจะให้อะเอาไว้ก่อน
อืม ใช่
อ่า
อ่า
แต่ถ้าสมมติทำให้หนูถูกใจเงินแค่สิบล้านหนูมีปัญญาหาให้ได้อย่างนี้ใช่ไหมลูก
เอาไว้ก่อน ใช่ใช่ใช่จริงๆนะ
ลูกสาวแรดจริงๆ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เล่นจริงๆแต่คือ
ลูกสาวแรดแรด
โอ
คือคือประมาณว่า
้
ลูก
อย่าอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นว่าเราอ่ะโปรโมทเพื่อที่แบบโปรโมทร้านตัวเองหรือแบบประมาณว่าเออพอจะเสียตังค์แล้วอ่ะพอจะเสียตังค์แล้วก็ยกเลิกเงี้ยคือมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆประมาณเนี้ยเราก็อยากจะพูดตรงนี้ด้วยแต่หนูก็พูดผ่านทาง
อืม
Facebook ไปแล้วแหละว่าเรารู้สึกยังไงอะไรยังไงก็ขอบคุณบางคนที่แบบบางคอมเมนต์ที่แบบน่ารักน่ารักให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะอืม
อืม
ณวันนี้กำลังใจวันนี้แหมหนุ่มกรรชัยรู้เรื่องเธอดีดีนะมดดำเขาเครียด่เขาเครียด
ใช
หนุ่มกรรชัยเขาทำไมถึง
อ๋อก็สัมภาษณ์บ่อยอ่ะพี่หนุ่ม
ใช่
หนุ่มกรรชัยเครียด
ไม่ไม่พี่หนุ่มพี่หนุ่มน่ารักก็คือเหมือนกับว่าเออเหมือนแกแกก็โทรมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พูด
โอ้
อ๋อ
ใช่แกโทรมา
ทำไมหนุ่มไม่เห็นจะโทรศัพท์ไปถามหาลูกหาเมียตัวเองเลยฮะ
<chuckles> เหรอ
อ๋อ
ทำงานกับมดดำโทรหามดดำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เออดู
หนุ่มกรรชัยโทรไปให้กำลังใจ
อ๋อ ไม่
เอ
ไม่ไม่ไม่คือตอน
อ
อ๋อ
แรกแกแกคงอยากโทรมาบ่นก่อนว่าทุเรียนนิ่มไปหรือมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องจอใช่ไง หนุ่มนี่แหมเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของหนุ่มจริงๆ
คิดว่า
เออดู
แต่พี่หนุ่มรู้ทุกเรื่องจริงนะ
คิดว่าคิดว่า
มานางไปสัมภาษณ์ที่รายการโหนกระแสใช่ไหม
อ๋อ
ใช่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 
เออแล้วหนุ่มก็บล็อก
ค่ะ
ใช่ใช่
แขกไม่ให้มารายการอื่นใช่ไหม
อ่า
<laughs> พี่มดดำรู้ได้ไง
เอ๊ะฉันรู้ฉันรู้
<laughs> วันวันก่อนเขาเจอฉันเขายังบอกว่ามดดำชอบแย่งแขกเขา
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
มดดำไม่แย่งหรอกเพราะพี่หนุ่มไม่เคยให้เลยไงบล็อกอย่างเดียวอ่ะ
หนุ่มหนุ่ม
อืม
รายการฉันไม่ต้องเอาแขกมานั่งก็ได้
เออ
ของกูรายการโทรมาคุยก็ได้
ใช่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 
หนุ่ม อืมฉันนี่
เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันล้ำไฮเทคแล้ว
เออ หนูจ๋า
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เมื่อตอนเย็นเนี้ยสาเหตุที่พ่อออกมายุติ
ค่ะ อืม
อืม
บอกไม่หาและลูกขงลูกเขยในอุดมคติ
เออ
อืม
สาเหตุหลักๆมันเกิดมาจากอะไรลูก
หลักๆหนึ่งเลยคืออย่างแรกเลยคนโทรมาเยอะจนเราทำงานไม่ได้มันเป็นช่วงที่พีคทุเรียนอะเนาะ
ครับ
เราต้องนั่นแล้วสองเลยหนูอ่ะคิดแล้วคิดอีกอะว่าสมมติถ้าวันที่หนึ่งไปกันจริงๆอะ มันต่างคนต่างต้องทิ้งภาระหน้าที่กันไปเราก็เป็นห่วงเขาอะเนาะว่าเออสุดแล้วสุดท้ายเออต้องแบบต้องไปกันจริงๆอะไรเงี้ยเราเราก็เกรงใจเขามากกว่าประมาณเนี้ยค่ะก็เลยก็เลยบอกว่าถ้าใครที่จะรู้สึกดีกับเราอะไรดีกับเราอะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาช่องทางติดต่อเราเองประมาณเนี้ยค่ะอืม
อ่า
แล้วพ่อ
ก็เลยคุยกับคุณพ่อไปอืม
อืม
ค่ะแล้วพ่อเขายังมีหวังที่จะหาลูกเขยให้หนูไหม
พ่อบอกว่าขนาดโพสต์ขนาดนี้แล้วยังไม่ถูกใจก็ปล่อยตามยถากรรมไปแล้วกันอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คุณพ่อคุณพ่อก็โอเคค่ะแต่เพราะว่ายังไงสุดท้ายอ่ะ สุดท้ายถึงแม้ถูกจะเอ่อเข้าข่ายอย่างคุณพ่อที่บอกขอพยานอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ต้องใช้หัวใจเราที่คอยตัดสินใจเองไงแกก็ตามใจเรา
อ่า
อืมอืม
ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะอืม
แน่นอนเงินสิบล้านที่พ่อบอกว่าจะให้เป็นทุนตั้งตัวสำหรับลูกว่าที่ลูกเขย
อืม
อืม
ยังจะให้อยู่ไหมสำหรับผู้ชายที่ชนะใจหนูได้
ให้นะเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงอะถ้าแบบ ถ้าแบบคือมันมันก็มันมันก็เหมือนกับทุนที่เอามาให้เรา ทำธุรกิจต่อไปประมาณเนี้ยหนู
อืมอืม
ค่ะ
ว่าโอเคสิบล้านมันก็ไม่ได้เยอะนะเอาตรงๆอะในในความคิดหนูแต่ว่าแต่ว่ามันก็มันก็เขาเรียกว่ามันก็เหมือนเป็นทุนก้อนหนึ่งในในที่แบบเราเรากับเขาจะไปด้วยกันอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
อ๋
อืมใช่
อ่า
อ
หนูคิดว่าชาตินี้หนูจะหาผัวได้ไหมคะลูก
ใช่ในความคิดของเขา ก็เดี๋ยวถ้าหนูหาไม่ได้หนูขอแบบไลน์พี่มดดำไว้นะแล้วก็
เอามดดำมดดำยอมเป็น
ได้ได้ ใช่
ได้ไหม
สิบ
มดดำ
แลกกับทุเรียน
ล้านเดี๋ยวพี่มดดำเป็นผัวเลย
เออเอาแม่เธอ
พี่มด
สิบไหมมดดำ
ตั้งแต่เกิดมาพี่ชอบเป็นเมียเขาพี่ไม่ชอบเป็นผัวคน การเป็นผัวคนเขาทำกันยังไงพี่ทำไม่เป็น
แลก
เออ
พี่มดดำค่ะแลกกับทุเรียนนะได้ทานฟรีทุกปี
อะ อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
แลกกับทุเรียนแลกกับทุเรียนได้ทานฟรีตลอด
แลกกับทุเรียนไงเธอเอาไหม
ใช่
แลกกับทุเรียน
อ่า
เออ
ใช่ใช่
พี่ชอบผู้ชายฉีกทุเรียนมากกว่า
สุดยอดเออแล้วมดดำเม็ดรีบด้วย
หนู หนู
ได้ค่ะค่ะ
เอาละพ่อเขามาประกาศยุติแล้วถ้ามีผู้ชายดีๆอยากจะติดต่อหนูจะติดต่อยังหนูยังจะรับเปิดใจรับผู้ชายอยู่ไหม
อืม รับรับรับค่ะรับเพราะโสดจริงรับ
หนูหนูหนูแบ่งเงินสักสองล้านจากสิบล้านก่อนสิลูก
อืม
แล้วเอาไปทำ
ไป
ทำ
อะไร
ทำหน้าใช่ปะ
อะไรอ่ะ
เกาหลีก่อนลูก
ใช่ใช่พี่มดดำช่วยแนะนำทีว่าไปทำอะไรก่อน
บางทีดีไม่ดีลูกไม่ต้องจ่ายสิบล้านนะลูกเกาหลีให้มันเป๊ะไปเลยให้ผู้ชายหิวลูกสาวไปเลยลูก
โอ้สองล้านก็สวยแล้วเนาะ
เออ แล้วเก็บไปแปดล้านนะ
สอง ก็ใช่
เออ
เอ
ไง
สองล้าน
อ
หนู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 ควรทำอะไรเพิ่มดี
สวยละ
ลูกสาวไปเลยลูกเกาหลี everything ring my bell กลับ
อ๋อ
ถูก
มาชะนีให้เป็นชะนีสวยๆให้แบบว่าผู้ชายหิวหล่อนแล้วหล่อนก็เก็บแปดล้านไว้ซื้อ Hermès ถือ
ไม่แบบ นี่รูปหน้าก็สวยอยู่แล้วรูปหน้าสวยอยู่
ใช่ใช่ใช่
นี่ทำไม่เยอะ
แล้ว
ใช่หล่อนทำ
เลย
เออ
อีกนิดหน่อยหล่อนจะต้องเป็นคนรวย
ใช่
ถูก
เออ
จมูกตาแล้วก็ทุบโหนกแก้ม
เอาไหม
เอาเหมือนกันได้ได้
ใช่ เดี๋ยวติดต่อบุโกะให้แป๊บเดียวเลย
แต่แต่ของผู้โกนี่ก็บวกไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกจากยอดเต็มอ่ะ
คือตอนแรกอะถ้าถ้าบอกถ้าบอกงบบุโกะไว้สองล้านบุโกะก็จะบอกว่าสามล้านห้า
เอาละ ก็บวกสิ
สามล้านใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไง เนาะหนูเชื่อคุณแม่ลูก
อืม
โอเคค่ะพี่มดดำ
หนูแล้วหนู
ก็อย่างนั้นแล้วหนูอย่างนั้นหนู LIVE ไปถามส่วนตัวแล้วกันที่
เออส่งมาส่งมานะหนูต้องไปนะ
น่ารักขอบคุณค่ะ
เออแต่ของปุ๊กโกะเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อตั๋วเองอยู่
ซื้อตัวเองด้วยเหรอโห
ตั๋วเอง
หาที่พักเองหาที่พักเองด้วย
โหด
อย่างนั้นหนูควรผ่านใครดี
หาที่พักเองด้วยโหไปคนเดียวดีกว่า
ใช่
โอเคหนูขอเป็นกำลังใจให้นะคะสรุปแล้ววันที่หนึ่งเมษาผู้ชายทั้งหมดที่เป็นหมื่นๆแสนๆคนที่จะเดินทางไปที่ลงทุเรียนของหนูยกเลิกหมดแล้วนะ
ได้ ได้ค่ะ ก็ใช่ค่ะอยากให้ยกเลิก จากใจหนูเลยอยากหนูอยากให้ยกเลิกเพราะว่าหนูเกรงใจหลายๆท่านแล้วก็เดี๋ยวสื่อก็ต้องตามมาอีกหนูคิดว่ามันจะเป็นกระแสไปเรื่อยๆประมาณเนี้ยคิดว่าหยุด
ฮะ ฮะ
อืม
ดีกว่าให้เราแบบโดนด่าตอนนี้ยังไงก็โดนด่าอยู่แล้วให้เราโดนด่าไปทีเดียวแล้วมัน
อ๋อ
ฮะ
ก็จบประมาณเนี้ยและส่วน
ค่ะ
อืม
ที่ใครจะติดต่อเราเขาก็ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กอะไรก็มาเอง
หนูต้องขอโทษสังคมแล้วล่ะที่วันนี้ทำให้
ค่ะ
อืม
สังคมตกตะลึงนำเสน้อข่าวหนูใหญ่เลย
ได ได้ได้ยินดีค่ะก็ขอโทษขอโทษทุกคนนะคะขอโทษทั้งทั้งทางเอ่อผู้ชายและผู้หญิงทุกคนที่แบบและทุกๆคนเลยและสื่อมวลชนทุกคนที่แบบเอ่อให้ความสนใจก็มีทั้งผิดหวังมีทั้งแบบคอมเมนต์ทางลบมีทั้งดีอะไรเงี้ยก็ขอโทษว่าเออเขาเรียกมันเหมือนกับเป็นกระแสที่แบบบางที ทางทางการหรือทางเอ่อทางครอบครัวหรือทางคุณพ่อเนี่ยอาจจะแบบ เป็นการที่แบบโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมากกว่าประมาณเนี้ยอืมใช่แต่ก็อยากบอกว่าไม่มีเจตนาที่แบบอยากโปรโมทหรือเจตนาร้ายๆเลยถ้าแบบทุกคนถ้าสื่อแบบดูดูนิสัยจากการเนาะน่าจะดูออกประมาณเนี้ยในความคิดของหนู
ค่ะ
ครับผม
อืม
โอเคนะลูกสาว
นะ
ได้ค่ะ
สติค่ะสติค่ะ
นะฮะเกาหลีดีกว่า
นะ
ใช่
เกาหลี
ค่ะ
ไป
ใช่
ดีกว่า
ไปเกาหลีก่อน
สตรองอยู่
ฮะ
ไปเกาหลีก่อนถ้าเกิดช่วงทาง
ฮะ
ได้ได้ค่ะ
หน้าเนี่ยบางทีผู้ชายเกาหลีก็รอเออ
โอ้โห
เออ
ตอนตอนนี้ผู้ชายจีนมาแรง
เออเออเออ
พี่มดดำ
เออ
ได้ครับ
ค่ะตอนนี้ผู้ชายผู้ชายจีนมาแรง
ทำไมอะไรทำไมอะทำไมอะไร
ผัวเก่ามึงคุยแล้วเหรอ
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะลูก
นะขอบคุณน้อง
ได้ค่ะ
ะ
ไปนอนไป
แดนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นอน โอเคค่ะหนู
เดี๋ยวว่างๆพี่
ค่ะ
ค่ะ
เชาจะแอบไปที่ลงนะ
ค่ะ
นี่นางก็สวยนะ
น่ารัก
สวย
อ่ะกลับมากัน
ค่ะ
ก็ต้องอ่านข่าวเดิมๆสรุปเมื่อวานนี้อีตูมตามเลิกกับตูมตามแหมฉันดีใจนะฉันไม่ได้เสียใจนะ
เลิก
ใช่
ตูม
กับหญิงหญิง
สิคุณรักของคุณนี่เออ
นี่เขาบอกเขาเป็นเมียหลวง
อะไร
เออ
เออ
มึงจะแยก
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
ที่ไปที่ตุ้มดำไปส่งสนามบินเนี่ยส่งนี้แหละ
เจอ ทั้งหมดทั้งมวลตูมตาม ที่จริงแล้วตูมตามตอนแรกมันจะต้องมามาดามฟินเนาะ
เออ
ทำไมตอนแรกตอนนั้นผู้จัดการเขาโทรมาบอกเธอใช่ไหม ว่าไม่สามารถแสดงได้ มันเป็นคนตูมตามมาอ่ะฉันยอมรับมันเป็นคนตรงไปตรงมา
อ่า
ตอนแรก
อ่า
ตูมตามกับหญิงหญิงจะต้องมาเป็นแขกรับเชิญมาดามฟินไง
ค่ะ
ครับ
ถ้าไปทำไมตุ๊กตาบอกไงอ๋อจะฉีดน้ำหอมไปแล้วเลิกกันไม่ได้ค่ะน้ำหอมขายไม่ได้ค่ะ นะ
อ๋อรู้ก่อนด้วย
คือตูมตามมันก็โทรมาบอกตรงๆว่าพี่
อ๋อ
ผมรับงานไม่ได้แล้วครับ
โอเค
เออ
คือเขามีปัญหากันแล้วครับ
โอ้นี่ดี
เออ
คือตูมตามมาเป็นเด็กที่ตรงไปตรงมาคุณถามอะไรมันมันมันตอบตรงหมดแล้ว
อ่า
อืมอืม
แล้วมันก็เป็นผู้ชายขนาดกูยังหิวเลยอ้าวแล้วนับจริงๆสรุปแล้วตูมตามไปกินกับใครเขาบอกไปกินกับนางเอกช่องแปดวันนี้นางเอกช่องแปดด่าสุดฤทธิ์นะฮะอย่าเอาเขาไปเสือกด้วยเขาบอก
เออ อย่าไปเกี่ยวด้วยนะ
ก็ เราว่านะ
เขาด่านะฮะ
หรือเป็นเพราะว่ามาจากรายการเราหรือเปล่าวะแล้วพอแบบคืนนั้นเลยอ่ะเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะเขาออกมาเลย
นางเอกเขาชื่ออะไรนะเธอ
ชื่อน้องยีนน้องยีน
น้องยีน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
น้องยีนก็คือเคยประกวดนางงามรองอันดับสอง
อืม
Miss Universe Thailand
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคือหลังจากนั้นคนก็เข้าไปด่าเขาเยอะ
อ่า
เขาเลยก็ออกมาโพสต์เลยนะคะบอกว่าเขาไม่มีรสนิยมไม่เคยเป็นมือที่สามใครค่ะถ้าอยากรู้อะไรตรวจจากแหล่งข่าวให้เรียบร้อยก่อน direct message มาด่านะคะอยู่อยู่ดีๆก็โดนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยงงกราฟเขาบอกอย่างนี้
อืม
มีการโพสต์แบบนี้ก็บอกว่าเขาอ่ะไม่ใช่
มีพร้อมแคปชั่นด้วยไม่ได้นิยมคบซ้อนไม่แย่งของใครโดย
ว่า
อืม
มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจนางอยู่
ค่ะ
นางชื่อยีนเกวาริน
ครับ
ใช่
นางเล่นช่องแปดกับตูมตามคือตอนนี้ตูมตามเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ไปร่วมงานกับทางช่องแปด
ค่ะ
ครับ
ที่จริงเด็กคนนี้ก็เป็นทายาทของผู้กำกับที่ชื่อชลัดศรีวนา
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ฮะที่ร่วมงานแสดงละครกับตูมืตามด้วยแต่อีกหนึ่งคน
อ ม ครับ ฮะ
ที่ฉันว่า
น่าจะมีเขา
มันน่าจะช่องเรานางที่มันเล่นของช่องเรานี่ใช่ไหม
ดอกคูณเสียงแคน
นี่ที่ on air ช่องเรา
ดอกคูณเสียงแคนไง
อ๋อเหรอ
ถูกต้องเป็นนางเอกลาวไง
เธอวันวันที่เขา
รู้แล้ว
วันที่เธอรู้จักหรือยัง
อ๋อนครพนมไงเธอไปอยู่นครพนมกันนานๆไงคงคงห่นาวคงหนาวอีนี่
ใช
<laughs> เขาไปถ่ายละคร
ชื่อ
ถ่ายละครมด
มิสลาวคนนี้ เป็นมิสลาวเป็นมิส
ไม่ตอนไปถ่าย
มิสลาว
ลาว
ไม่เราไม่เรารู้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 มึงจะมิสตามไม่เราฉันนึกออกแล้วบรรยากาศพาไปเธอไปถ่ายนครพนมตอนนั้นฉันเห็นตูมตามวิ่งถอดเสื้ออยู่ฉัน
ลูกน้ำธิดารัตน์ เขาเคย เธอ
อ่าอ่าอ่า
ชอบกดไลค์ทุกรูปนะไอ้นนท์นะ
อ่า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 
โอ้เธอจำได้ไหมกระทั่งจำ
กดไลค์
อ๋อตามดูนครพนมด้วย
อ่า
ฉันนั่งดูไอ้ฉันเป็นแฟน เอฟ ซี ตูมตาม
อ่าอ่าอ่า
เออ รอกดไลค์กดไลค์
แล้วคิดว่าที่เขาไปนี่คือถ่ายละครด้วยป่ะ
ก็ไปถ่ายกันไงไปยก
ถ่ายละครเขาถ่ายละครที่นั่น
อ๋อ
กองถ่ายที่นครพนมแล้วตอนนั้นอากาศมันหนาว
อ๋อ แล้วไงอากาศหนาว
แล้วยังไงอากาศหนาว
ก็คง หมูหม้ออะไรนะหมูอะไรนะ
หมูจิ้มจุ่มเหรอ
หมูกระทะ
จิ้มหมูกระทะหมูกระทะ
จิ้มจุ หมูกระทะหมูกระทะ
หมูกระทะริมโขงปุ๊บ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 
เออหมูกระทะ
อ๋อช้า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 
เออ
ช้าช้า
หมูกระทะหมูกระทะ
แก้หนาวแก้หนาวแก้หนาวนะ
หมูกระทะนะ
ใช่ริมโขงดูพญานาคพ่นน้ำ แม่มัน feel จริงๆเรื่องของเรื่องคนก็เลยไปสังเกตว่าอะตูมตามเนี่ยยังไม่ออกมาอีตาอีตูมทั้งหมดกูอ่านตามสคริปต์หมด
อืม
พี่รักน้องครับเหมือนฟ้ารักพ่อ
เออปลาลักพ่อ
พี่รักน้อง เนาะ คนแรกก็ไอเป็นนางเอกซุปตาของสปปลาวชื่ออะไรนะหนู
ลูกน้ำธิดารัตน์
ลูกน้ำ
ลูกนะนี่ไง
ดีกรีมิสลาวเธอเขา
นครพนมไง
อ๋อเหรอ
สวยนะอะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยถ้าเกิดในคนที่สปปลาวเนี่ยคือเขาเปรียบเทียบว่านี่คือเบอร์หนึ่งของของเขา
ครับผม
อ๋อเหรอ
เออนี่คือเบอร์หนึ่งของเขา
แต่ก่อนหน้าที่มีข่าวกับคุณยีเนี่ยก็มีข่าวกับน้องคนนี้ก่อน
ก็คือมาพร้อมๆกันเพราะว่าคนในพอเห็นว่าหญิงหญิงเขาออกมาประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ยคน
อ๋อฮะ
อ่ะจบกูเล่าให้ฟังวันดีคืนดีอีหญิงไปลื้อไปดูลายอีตูม
ก็จะบอกว่า อ่ะ
นี่มันต้องอย่างนี้แม่
อ๋อ
จบ
ไอ้หญิงกูอ่านตามสคริปต์มันเขียนสคริปต์มา
อะยังไงอะพอรื้อเสร็จแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ตามสคริปต์เลยแม่อ่ะไป
ไอ้ด้ามึงอย่าคือไอ้ด้ามันไม่กล้าพูดมันให้พี่พูดนะหญิงตูม
อ้าว
อ่า
เออ
เออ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 
วันดีคืนดีอีตูมทิ้งโทรศัพท์ไอ้หญิงก็ไปดูเล่นโทรศัพท์อีตูมไม่เล่น
ครับ
เออ
ปรากฏเห็นไลน์คุยกับชะน
นีั่นนั่น
ก็คุย
แต่ชะนีเนี่ยไม่รู้ว่าชะนีคนไหนเสร็จแล้ว
อ่า
เธอรู้เมื่อวานเธอบอกฉันเอง
ปุ๊บ อีตบปากอีนี่
น้องฮะชี้สคริปต์ด้วยพี่นะพี่มดจะได้อ่านตามสคริปต์ฮะ
อ้าว ทำไม ทำไมหน้าไมค์บอกว่าไม่รู้อะคะ
สคริปต์ถึงไหนแล้วพี่ต้องอ่าน
เอาสคริปต์ถึงไหนแล้วฮะ
ถึงไหนแล้วอ๋อโอเค
หน้าไมค์บอก
อ่านถึงนู่นนะฮะคุณมดฮะ
โอเคหลังจากนั้นไอ้หญิงถึงไหนแล้วสคริปต์มดชี้ดีๆ
ไม่รู้
ชี้ชี้เออ
โอเค หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเล่นกันไปเล่นกันมาคนก็ไปดูว่าทำไมอีตุมชอบไปกดไลค์ชะนี
เป็นเรื่องละ
เอ
เอ
อก็เลยเกิดอาการนอยแด
อ นั่นไง
เออ
นอยไปนอยมาก็เริ่มปุ๊บก็พยายามจะคืนดีกันก็ไปเที่ยวยุโรปไงอีนี่
อืมเออ
อ่า อ่ะแล้วยังไง
ไปเที่ยว
ชี้ชี้สคริปต์
อาชี้สคริปต์ตรงไหนแล้วตรงไหนเอออ่ะทำไมตำแหน่งเดิม
ยุโรปยุโรปไม่มีสักคำยุโรป
อ่ะแล้ว
ไปเที่ยวไปเที่ยวยุโรปหวังกระชับมิตรไง
อ่ะ อ่ะเหรอ
ครับครับ
อี
อ่ะ
ครับ
ตกกระชับไม่สำเร็จไง
แล้วไงต่อ เออก็ไม่ก็กลับมาก็
แล้วก็อีตูมกลับมาก็รับปริญญาหญิงก็ไปอีก
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายมาเจอกันที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะ
ที่แฉแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
โอ
ที่มันเอา
้
โอ้
กระเช้ามาให้ฉันน่ะ
นี่คือก็หลังจากนั้นก็แยกย้าย
ตั้งแต่ประมาณปลายมกราคม
เคลียร์แล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ
นี่ แล้วก็ล่าสุดนะฉันเข้าไปในไอ
อะไรเสือกเลย
จี
นี่เรียบร้อยเอาแล้วเต็มที่เลยสองคนเต็มที่เลย
นี่
ไหนไหนสื่อคะ
เดี๋ยวก่อนโอ้รายการเช้าๆเธอเสือกขนาดนี้ไหมคะ พี่โอดูได้อีโอ พี่โอ
ไม่สามารถเลยค่ะไม่สามารถเสือกได้ขนาดนี้เลย นี่
เอาเลยคุณเต็มที่เลยผมเคยเต็มที่มาแล้ว
ฉันใช้เวลาอ่านคอมเมนต์ของลูกน้ำธิดารัตน์ที่คนเข้าไปด่าเนี่ยประมาณสองชั่วโมง
โอ
อืม
เพราะว่ามีประมาณประมาณแบบ
้ ปล่อยให้ลูกซักเท้าเอง
ประมาณสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์น่ะต้องเข้าไปนั่งอ่านดูเพื่อคุณผู้ชมเลยคนก็จะเข้ามาบอกว่าเนื่องจากว่าในภาพอ่ะแต่ละภาพมันจะมีภาพที่แบบตูมตามเข้าไปกดไลค์เยอะมาก
ได้ไงบ้างว่าไง
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
คนก็เลยเข้าไปด่าบอกว่าที่แฟนน่ะไม่มีเวลาเจอที่อย่างเงี้ยมีปัญญาไปกดไลค์ชาวบ้านเขา
เห็นไหมล่ะ
อย่างเงี้
ใช่ไหมล่ะ
ย โอ้ยเข้าเข้าไปด่าเยอะมาก
เออ อะไรคะมโนยี่สิบนาทีแล้วเหรอคะเบรกค่ะ
อ๋อเหรอ เอาไปแบ่ง
เบรกหนึ่งพอ
ค่ะอ่านตามสคริปต์เลย
ฮะโอเคไหมฮะรายการแฉ
ถูกข่าวตูมตามชาวไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยนะครับ <laughs> save ก่อนครับผม save ก่อน
อยากเอาดาราช่องอื่นมาให้เลย ฮะ
อ๋อเขียนเรื่องแพทเหรอคะ
เหรอคะใน LIVE เหรอคะ LIVE มีคนดูเหรอคะ มีเยอะเลยเหรอวะเนี่ยแหมชอบกันเป็นยังไงฮะแฉยามดึกกลับมาเวลาเดิมแล้ว
ครับ
จังดีไหมฮะ
<laughs> แม่
อ้าว ทั้งหมดทั้งมวล ฉันทำรายการมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ทำพิธีกรคู่กับเยบ้านี้มาตลอด
ครับ
ทำไมฉันไม่เคยสัมภาษณ์มันวะ
เพราะมันใกล้ตัวเกินไปไงมด
มันใกล้ตัวแล้วเจ๊บอกว่า วันนี้บ้านนางหลังเราเป็นร้อยล้านนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
บ้านนางเป็นร้อยล้าน
หลังใหม่เหรอ
ค่ะ
เออ อีโอทำไม <laughs> บ้านนางไม่ธรรมดา
ครับ
นางเป็นเจ้าของร้านทอง
อ่า
ผัวต้องซื้อดอกทองเนี่ยให้ทุกวันวาเลนไทน์
จริงเหรอ
โอ้จริงเหรอ
จริงเหรอ
อาถามสิอีโอผัวไม่ใช่อีโอคุณโอ
จริงไหม
เป็นดอกไม้เหรอ
วัน
เป็น
ผัวซื้อดอกทองให้หรือเปล่าล่ะ
ใช่
เออ
ดอกทองคำไง
ละ ดอกทองคำ
เลอค่ะ
ดอกใหญ่ไหมอ๋อดอก
เออ
ซื้อให้ทุก
ใหญ่ไหม
ฮะดอก
วาเลนไทน์
ดอกใหญ่ไหม
เล็กๆเหมือนโอ๋อะดอกเล็กๆเอ็นดูเอ็นดู
แต่ชีวิตของเขากว่าจะเป็นโอภักจิลา
ครับ
คุณจะเชื่อไหมฮะ ยังไม่ได้ถาม ทำไมมึงลืมกำพืช ช่วงหน้าแขกรับเชิญคือโอภักจิลา
ครับ
ค่ะ
เราไปดูซิกว่าจะมาเป็นโอภักจิลาเจ้าของแล้วเป็นสะใภ้ร้านทองทุกวันนี้ชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้างพักกันสักครู่ฮะ
ค่ะ
สักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
เป็นไงฮะแฉวันนี้เด็ดไหมเด็ดพอป่ะอ๋อยังไม่พอถ้าอยากจะเด็ดกว่านี้กด subscribe GMM ยี่สิบห้า Thailand ฮะ